สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะมาทำเฟรนช์ฟรายโฮมเมดแบบกรอบนอกนุ่มใน รสชาติไม่แพ้ร้านอาหารอิตาเลียนดังๆเลยค่ะทุกคนเราไปดูวิธีทำกันเลย
เราจะหั่นมันฝรั่งเป็นเส้นๆ เส้นเล็กเส้นใหญ่ตามใจชอบของพวกเราได้เลยนะคะพอหั่นเสร็จเรานำมันฝรั่งไปล้างน้ำเปล่าแล้วก็ไปพักให้สะเด็ดน้ำไปตั้งกระทะด้วยอุณหภูมิไฟ 180 พอเดือดเรานำมันฝรั่งลงไปทอด เราจะทอดไม่ต้องให้สุกมากในครั้งที่1นะคะ หลังจากนั้นเราจะนำมันฝรั่งมาสะเด็ดน้ำมัน แล้วพัก 10 นาทีนำมันฝรั่งไปทอดในครั้งที่2 ด้วยไฟอุณหภูมิ 180 ทอดไปประมาณสัก 5 นาที พอเริ่มเป็นสีเหลืองทอง เราก็จะนำมันฝรั่งมาสะเด็ดน้ำมันโรยเกลือเบาๆ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ใครยังไม่เคยลองทำต้องลองสักครั้งแล้วล่ะค่ะ รู้เลยว่าเฟรนช์ฟรายโฮมเมด
ได้รสชาติกรอบนอกนุ่มในทุกชิ้น กลิ่นหอมมันฝรั่งแท้ แบบไม่มีอะไรต้องปรุงแต่งเยอะจนเกินไปแค่โรยเกลือเบาๆ แล้วก็ได้กินเพลินๆอยู่ที่บ้านอย่างมีความสุขแล้วล่ะค่ะทุกคน จุดพีคที่สุดคือมีความกรอบนอกนุ่มในทุกชิ้นเลย รสชาติไม่แพ้อาหารอิตาเลียนดังๆเลยค่ะทุกคน ราคาย่อมเยาเชฟเขาบอกว่าให้ทุกคนเลือกมันฝรั่งหัวใหญ่ๆเข้าไว้ค่ะ มาทำเฟรนช์ฟรายจะได้อร่อย ลองไปทำดูกันนะคะ